สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อและขั้นตอนของการใช้งาน Plaud นะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมี Plaud เอ ไอ Voice Recorder MagSafe Ring Magnetic Case สายชาร์จค่ะ อย่างแรกนะคะ เราติดตั้งแอปพลิเคชัน Plaud นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ สามารถกดติดตั้งแอปได้เลยนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ แอปจะพาเราไปสู่หน้าลงทะเบียนค่ะ เราสามารถลงทะเบียนผ่าน Apple ไอ ดี หรือผ่าน Google ได้เลยนะคะ เลือกอีเมลที่เราต้องการจะลงทะเบียน จากนั้นกดดำเนินการต่อ สำหรับหน้านี้นะคะ เป็นการเลือกอาชีพที่เหมาะสมค่ะ หรือจะกด skip ข้ามไปก็ได้นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเชื่อมต่อ Plaud เข้ากับตัวแอป กดปุ่ม Recorder หนึ่งครั้ง ไปที่เมนู Connect เลือก Add อย่าลืมเปิดบลูทูธด้วยนะคะ เมื่อขึ้นให้เชื่อมต่อนะคะ เราก็กด Connect ได้เลยค่ะ เมื่ออุปกรณ์เชื่อมต่อสำเร็จแล้วค่ะ จะขึ้นมาที่หน้านี้ค่ะ ขั้นตอนการใช้งาน Plaud กดปุ่ม Recorder ค้างไว้ให้ไฟขึ้นสีแดง หรือจะกดผ่านแอปพลิเคชัน Plaud ก็ได้เหมือนกัน ตัวอย่างการบันทึกเสียงนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ หากต้องการหยุดบันทึกเสียงหรือจบการประชุม ให้กดปุ่ม Recorder ค้างไว้จนไฟสีแดงหาย จากนั้นระบบจะทำการ transfer ข้อมูล ขั้นตอนการ generate ข้อมูล ไปที่ไฟล์บันทึกเสียงที่เราต้องการ จากนั้นกด generate เลือก template ที่ต้องการ เลือก speech label เลือกภาษาที่ต้องการจะใช้ เลือก เอ ไอ model หรือกด Auto ก็ได้นะคะ จากนั้นเลือก generate now รอให้ระบบประมวลผลสักครู่นะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วเมนูจะพาเรามาที่ Summary ฟังก์ชันของ Plaud เอ ไอ ก็จะมี Transcript เป็นบันทึกเสียงของผู้พูด แปลงเป็นตัวอักษร Summary การสรุปเนื้อหาการประชุม อีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือ Mind Map เป็นการจัดหมวดหมู่ของเนื้อหาให้อยู่ในรูปแบบ Mind Map หากต้องการแชร์ไฟล์ข้อมูลไปที่ปุ่มแชร์มุมบนขวามือ จากนั้นให้เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะแชร์ เลือกรูปแบบไฟล์ จากนั้นก็สามารถกด Export แชร์ไฟล์ได้เลยนะคะ Plaud Note นะคะ สามารถบันทึกเสียงข้อมูลผ่านโทรศัพท์ได้นะคะ โดยการเปลี่ยนโหมด Standalone เป็นสมาร์ทโฟนค่ะ เลื่อนสวิตช์โหมดขึ้น จากนั้นกด Recorder ค้างไว้ ก็สามารถบันทึกเสียงผ่านโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ หากต้องการหยุดบันทึก กดปุ่ม Recorder ค้างไว้ให้ไฟสีแดงดับ เลื่อนสวิตช์โหมดลง ระบบก็จะทำการหยุดบันทึกเสียงค่ะ